อย่าพอใจกับอะไรง่ายๆ เปลี่ยนมาใช้ Pepperstone โบรกเกอร์ชั้นนำจาก Australia เปิดให้บริการมามากกว่า 10 ปี ที่มีใบอนุญาต FCA ASIC CySEC DFSA และอีกมากมาย สภาพคล่องดี การันตีเรื่องความน่าเชื่อถือ สำหรับใครที่ชอบเทรดทอง Pepperstone มีสเปรดเฉลี่ย 15 จุด และสำหรับใครที่เป็นเทรดเดอร์สายคู่เงิน Pepperstone มีคู่เงินให้เลือกเทรดหลากหลายกว่า 60 คู่ แถมสเปรดต่ำสุด 0 pip ในบัญชี Razor ระบบเสถียร ส่งคำสั่งซื้อขายรวดเร็วไม่มี Requote รองรับแพลตฟอร์มการเทรดที่หลากหลายเช่น MT4 MT5 cTrader Pepperstone Trading App และที่นิยมที่สุดจะเป็น TradingView ที่สามารถวิเคราะห์และวางแผนเข้าเทรดได้ทันที หากท่านใดสนใจสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเนื้อหาการอ่านโครงสร้าง ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับ โปรเจกต์นี้ชื่อว่า ZERO TO HERO ผมทำมาเพื่อแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับการอ่านโครงสร้างตลาดนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาด หรือว่าจะเป็นมือเก่าที่ต้องการพัฒนาทักษะทางด้านการอ่านโครงสร้างได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปฝึกฝนต่อยอดได้เลย โอเคนะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลย อย่างแรกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว Market Structure เนี่ยเขาแบ่งออกเป็นหลักๆ 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือ Swing Structure และฝั่งขวาเนี่ยคือ Secondary Structure นะครับ โดยที่ Swing Structure เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นโครงสร้างหลักนะครับ ก็จะแบ่งแยกย่อยออกมาอีกคือ Major แล้วก็ Minor นะครับ ส่วน Secondary เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นตัวโครงสร้างรองนะครับ หรือว่าโครงสร้างย่อยที่อาจจะมี power น้อยกว่าตัว Major แล้วก็ Minor โดยที่เขาจะแบ่งออกมาเป็นหลักๆ 2 อันก็คือมี internal นะครับ แล้วก็ substructure นั่นเอง โดยในโปรเจกต์นี้นะครับ เราจะมาพูดนะครับ เน้นในตัวของ swing structure นะครับ ซึ่งก็คือ major แล้วก็ minor นั่นเอง ก่อนอื่นเลยการที่เราจะมองว่าโครงสร้างชุดนี้มันเป็น major หรือ minor เนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากตัว swing high กับ swing low ก่อน ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยผมได้มีการพูดไปแล้วนะครับใน EP ที่ 1 ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ปิดคลิปนี้ไปก่อน แล้วก็ไปดู EP แรกก่อน หลังจากนั้นเราค่อยย้อนกลับมาดูคลิปนี้ใหม่ มันจะได้ต่อเนื่องแล้วก็ปะติดปะต่อกันนั่นเอง เดี๋ยวผมจะทวนให้คร่าวๆนะครับ เงื่อนไขการเป็น swing high ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนเลยว่า 2 แท่งติดกันมีแท่งไหนนะครับที่ราคาปิดเนี่ยมันปิดต่ำ low ของแท่งก่อนหน้า ในช่วงสวิงนั้นนะครับเราจะอนุมานได้ว่าจุดสูงสุดนั้นเป็น swing high มี swing high ก็ต้องมี swing low เงื่อนไขของการเป็น swing low เลยก็จะตรงข้ามกันนะครับก็คือต้องมีราคาเนี่ย2แท่งติดกันนะครับปิดเหนือ high ของแท่งก่อนหน้าได้นะครับก็จะนับว่า บริเวณช่วงจุดที่ต่ำที่สุดตรงนี้นะครับ จะนับเป็น swing low นั่นเอง หรือว่าเราเรียกกันว่า cemented high หรือว่า cemented low ถือว่าทุกคนทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ เงื่อนไขการเป็น swing high swing low ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะแบ่งกันที่ว่าราคาเนี่ยเขาพักลึกหรือว่าพักตื้นนะครับ โดยเครื่องมือที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับ หลักๆก็จะมี 2 อันนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้เลยนะครับว่าจะใช้อะไรนะครับ จริงๆมันใช้ได้หลายอันนะ อย่างเช่นเลยอันแรกนะครับ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือ ตัว fibonacci ปรับฐานหรือว่า fibonacci retracement นั่นเองนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็การปรับฐาน fibonacci อันนี้นะครับ ติดดาวไว้ได้เลยนะ ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้มา หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เราอาจจะเซตค่าไว้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมใช้แค่ 3 ค่านะครับ 0 50 แล้วก็ 100 นะครับ ที่เหลือปิดทั้งหมด แบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนผมเนี่ยทำเป็น template ไปแล้วนะครับ ก็ เลยง่ายนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือเป็น Gann box นะครับ Gann box อยู่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ที่เดียวกันนะครับ อยู่ช่องที่ ช่องล่างๆนะครับ ที่เป็นหัวข้อของ Gann นะครับ จะเขียนว่า Gann box หน้าตาเขาจะเหมือนกับตัว fibonacci นี่แหละ เหมือนกับตัวปรับฐานทุกอย่าง แต่ว่าในตัว default เขาเนี่ยเขาจะมีแกน x กับแกน y มาด้วยนะครับ แต่ว่าตัวปรับฐานก็จะมีแค่แกนเดียวนะ อันนี้มี 2 แกนนะครับ ก็สามารถเซตค่าไว้ได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้อันไหน ถ้าผมเซตไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ใช้ 3 ค่าเหมือนเดิมนะครับ 0 50 100 ส่วนเครื่องมือสุดท้ายที่ใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นกล่องนี่แหละ กล่องที่เราไว้ตีโซนนะครับ ตัวนี้เราสามารถแบ่งได้โดยที่ กด middle line นะครับเขาจะแบ่งครึ่งให้ก็เหมือนกับว่าเป็นการหารครึ่งหรือว่า 50% นั่นแหละ ก็จะมี 3 choice ให้เลือกนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้อันไหน ซึ่งวันนี้นะครับที่ผมจะทำให้ดูผมจะใช้ตัว fibonacci ปรับฐานนะครับ ที่เป็นตัวพื้นฐานนี่แหละเอามาใช้นะครับ เงื่อนไขในการเป็น major swing หรือว่า minor swing เนี่ยเขาจะแบ่งกัน หลักๆเลยก็คือการ พักตื้นนะครับ หรือว่าพักลึกแบบนี้ ถ้าราคานะครับมีการเบรกไปช่วงสวิงก่อนหน้า มีการเบรกช่วงสวิงก่อนหน้าไปแล้วนะครับ เกิด break of structure ขึ้นไป แล้วเกิดการ confirm high นะครับ เกิด cemented high แล้วพักตัวลงมาเนี่ย ถ้าการพักตัวครั้งนี้มันไม่ถึง 50 นะครับ ไม่ถึง 50 นะ แล้วเบรกขึ้นไปต่อตรงเนี้ยนะครับ เราจะมองว่ามันคือ minor structure หรือว่าเป็นโครงสร้างรองนะครับ ในประเภท swing structure นั่นเองนะครับ ก็จะถือว่า เกิด swing minor เกิดขึ้น ส่วนนะครับ การที่จะเกิดเป็น major ก็ตรงข้ามกันนะครับ ก็คือพักตัวลึกนะครับ เกิน 50% ของช่วงสวิงก่อนหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่งเบรกขึ้นไปนะครับ การเบรกครั้งนี้เราก็จะได้เป็น major break of structure นะครับ นี่นั่นเอง ตอนแรกที่ฝึกเราอาจจะเขียนไว้ก่อนก็ได้ว่าตรงเนี้ยมันเป็น major ที่เบรกไปก็เป็น minor แบบนี้ก็ได้ หรือนะครับจะไม่เขียนก็ได้นะ เปลี่ยนชนิดของเส้นก็ได้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเส้น dash ผมจะแทนว่าเป็น major นะครับ ส่วนเส้น dot หรือว่าจุดไข่ปลาเนี่ยก็จะแทนเป็น minor แบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขหลักเลยนะครับที่เราใช้แบ่งชนิดของสวิงว่ามันเป็น major หรือว่า minor หลังจากที่เรารู้ว่าเงื่อนไขพื้นฐานในการแบ่ง major กับ minor เป็นยังไงแล้วนะครับ เราก็ต้องมาต่อกันด้วยตัว ROF แบบนี้ ตัว ROF คืออะไรนะครับ ตัว ROF เท่ากับ major break แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วหน้าตาของ ROF เนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง ถ้าจะแบ่งให้ชัดเจนเลยผมมองว่าแบ่งออกไปเป็น 3 ก็ได้นะครับ ก็คืออย่างในกรณีแรกนะครับ ราคา ช่วงแรกพักตัวไม่ถึง 50 นะครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งแล้วก็เบรกขึ้นต่อเป็น minor นะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยช่วงที่เขาพักลงมาขาที่ 2 ของ minor เนี่ยนะครับเขาพักมาเกิน 50% ของ minor นั่นเองนะครับ แบบนี้ ในการเบรกครั้งนี้แหละนะครับ เราจะเรียกมันว่า ROF นั่นเอง แล้วก็ minor นะครับ minor เป็นเส้นปะ สุดท้ายแล้วนะครับ เกิด ROF ตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นการสร้าง major break ใหม่ แบบนี้นั่นเอง ดังนั้นจากตอนแรกที่เราโฟกัสนะครับ swing low ที่เป็น major low นะครับ ตอนนี้เรามาโฟกัสจุดนี้ก่อน เพราะว่าเขามีการสร้าง order flow ใหม่แล้ว ก็มาโฟกัสจุดบริเวณนี้ก่อนนะครับในการเข้าเทรดนั่นเอง อันนี้คือเป็นกรณีที่จะเกิด major break ได้ อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็น ROF นะครับ ส่วนในกรณีที่2นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก๊อปขออนุญาตก๊อปนะ ก็ลากมานะครับ กรณีที่ 2 คือพักตัวแล้วนะครับพัง minor low ลงมา แล้วก็มีการเบรกกลับขึ้นไปนะครับ แบบนี้ ซึ่งไอการเบรกครั้งนี้เราก็จะได้เป็น major break หรือว่า ROF อีกเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะลงมาถึงเนี่ยประมาณ 50% ของช่วงสวิงก่อนหน้าชุดนี้นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไป แล้วก็รูปแบบที่3นะครับ รูปแบบสุดท้ายนะก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นการเบรกนะครับที่อาจจะไม่ถึง 50% ก็ได้นะ อาจจะแค่มากวาดนะครับ มาเบรกตัว minor low แล้วก็เบรกขึ้นไปโดยที่ลงมาไม่ถึงก็ได้ จะเป็นการปิดต่ำหรือว่าเป็นการ sweep แล้วเบรกขึ้นไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับกราฟมาละก็จะเป็นกราฟของทาง Pepperstone ที่เป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia เป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ สภาพคล่องดี มีความน่าเชื่อถือ สเปรดแคบ ใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็สามารถเปิดบัญชีนะครับ ผ่านลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เราเริ่มจากบริเวณตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราเริ่มจากช่วงนี้แล้วกัน เริ่มแรกนะครับ ก็มาดูสวิงกันก่อนนะครับ เราดูว่า ช่วงสวิงเนี่ย ตรงไหนนะครับที่เขาเข้าเงื่อนไขเป็น cemented high cemented low นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะดูว่าตรงเนี้ยราคามันปิดต่ำ low ของแท่งก่อนหน้านะครับ ตรงนี้เราให้เป็น swing high หลังจากมี swing high ก็ต้องมี swing low นะครับ เราก็ดูว่าต่อไปเนี่ยสองแท่งติดกันมีแท่งไหนที่ปิดสูงกว่า high ของแท่งก่อนหน้าได้บ้าง ก็จะเห็นได้ว่ามีแท่งนี้นะครับที่ปิดเหนือ high ของแท่งก่อนหน้าได้นะครับ ดังนั้นเมื่อเบรกขึ้นไปแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะได้เป็น break of structure นั่นเอง และการเบรกครั้งนี้เราก็มาดูว่ามันถึง 50 ไหม ตรงนี้ไม่ถึง หรือว่า ตอนที่เราเริ่มหาครั้งแรกเราอาจจะกำหนดตรงนี้ให้มันเป็น minor ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะให้เป็น เส้นปะนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องมือที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ fibonacci นะครับ มาวางจุดที่เกิดการ confirm swing high เนี่ย ตรงนี้มีการปิดต่ำ low ของแท่งก่อนหน้านะครับ ตรงนี้ก็เกิด cemented high นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่บริเวณเนี้ยจะเป็นจุดหมุนได้นะครับ หรือว่าจุดสร้าง swing high ก็มาดูว่าราคาเนี่ยมันเบรกช่วงสวิงที่เราได้หามาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ซึ่งราคามันพักตัวลงมาเนี่ยมันไม่ได้เบรกนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปเบรกขึ้นข้างบนนะครับ การเบรกครั้งนี้นะครับ เราจะได้เป็น major break เพราะว่าเขาพักตัวลงมาถึง 50% เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเกิน 50% แล้วก็เบรกขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเบรกครั้งนี้เราจะได้เป็น major break of structure นั่นเอง ทีนี้นะครับต่อไปเราก็ อัปเดตสวิงไปเรื่อยๆนะครับทำตามไปเรื่อยๆ จนกว่า ยกตามไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดการ confirm high นะค่อยเอา Fibo เนี่ยไปหยุดตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เกิดการ confirm swing เรียบร้อยแล้ว ก็ mark เลยนะครับ ตรงนี้ เป็น high นะครับ เกิดการ confirm high เรียบร้อย ทีนี้ก็มาดูว่าไอการพักตัวครั้งเนี้ยมันพักตัวถึง 50% ไหม ถ้าถึง 50% แล้วส่งเบรกขึ้นต่อเป็น major นะครับ ถ้าไม่ถึงเบรกขึ้นต่อเป็น minor โอเคนะครับ เบรกขึ้นต่อ ดังนั้นตรงนี้เราจะได้เป็น minor break of structure แบบนี้ ได้ช่วงทั้ง swing low minor swing low major นะครับ major ใหญ่กว่า minor นะครับ ดังนั้น ตราบใดที่ราคาเนี่ย break low ของ minor นะครับ แต่ไม่ break low major ก็มีโอกาสที่เขาจะ ขึ้นต่อได้นะครับ เพื่อสร้างอะไร ROF นั่นเองนะครับ หรือว่า สร้าง order flow ใหม่ก็มาดูกัน ยกตามนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ confirm high นะครับ เพิ่งมา confirm ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไปวางไว้ตรงนี้เลย แบบนี้นะครับ เบรกหรือยัง ยังไม่ได้เบรกนะ โอเคนะครับทำลาย minor low ลงมาได้นะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าทำลาย major low ได้ไหม ถ้าปิดต่ำกว่า major low นะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนด์นะครับ แต่ถ้าปิดต่ำไม่ได้แล้วกลับขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเขายังเคารพ major low อยู่นะครับ แล้วก็ส่งเบรกขึ้นต่อ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น major break of structure นั่นเอง เรียกตรงนี้ว่า ROF ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ process เดิมๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากเรามีเงื่อนไขที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้การมองโครงสร้างของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอน ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกันช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ต่อไป วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ